อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับวันนี้เราขึ้นมาสู่บทใหม่นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคำพูดที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามพวกเรานั่นก็คือเรื่องของอันนะมีมะห์ ซึ่งคำว่าอันนะมีมะห์หมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงการที่ผู้ชายคนหนึ่งหรือคนคนหนึ่งเนี่ย เอาเรื่องของคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปเล่าให้คนอีกกลุ่มหนึ่งฟัง นะครับเอาเรื่องของคนกลุ่มนี้ไปเล่าให้คนกลุ่มนี้ฟังเพื่อต้องการที่จะสร้างความเสียหายให้กับคนกลุ่มนั้น นะครับพอมาเล่าคนกลุ่มนี้แล้วเนี่ย พอคนกลุ่มนี้พูดอะไรวิจารณ์อะไรก็จะเอาเรื่องที่คนกลุ่มนี้วิจารณ์ กลับมาเล่าให้คนกลุ่มแรกฟัง ฉะนั้นจึงทำให้คนสองกลุ่มหรือคนสองคนเกิดความ บาดหมางเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นเป็นผลมาจากคำพูดที่เขาชอบเอาไปเล่ากลุ่มนั้นทีเล่าคนนั้นทีเล่าคนนี้ทีนะครับไปหานายกก็พูดแบบนี้ไปหานายขอก็ว่านายกว่าแบบนั้นพอไปหานายกก็เอาเรื่องที่นายขอพูดถึงนายกมาเล่า ใช่ไหมครับฉะนั้นเกิดปัญหาพี่น้องท่านรอซูลจึงบอกไว้ในหะดีษที่สำคัญนะครับ รายงานจากท่านหะดีษจากท่านฮุซัยฟะห์บินยามานรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าฉันได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลายัดคุลุนญันนะฮ์กัตตาตุนนะครับในอีกรายงานหนึ่งบอกว่าลายัดคุลุนญันนะห์นัมมามุนนะครับทั้งกัตตาตและนัมมามนั้นเขามีลักษณะเหมือนกันนั่นก็คือเอาคำพูดของคนสองคนหรือคนสองกลุ่มไปพูดเพื่อสร้างความแตกแยกนะครับสร้างปัญหานะครับสร้างสิ่งที่ไม่ดีให้เกิดขึ้นระหว่างคนถึงสองคนคนสองคนและคนสองกลุ่มนั่นเองนะครับ ท่านรอซูลบอกเขาจะไม่ได้เข้าสวรรค์ ไม่ได้เข้าสวรรค์ที่นี่หมายถึงอะไรไม่ได้เข้าสวรรค์ตั้งแต่แรก บรรดาชาวสวรรค์ได้เข้าสวรรค์ชุดแรก เขายังไม่ได้เข้าก่อน นะครับหากว่าความผิดเนี่ยมันติดตัวเข้าไปในถึงวันกิยามะห์แปลว่าอะไรแปลว่าการนินทาให้ร้ายในลักษณะเช่นนี้นั้นมันเป็นบาปใหญ่ และบาปใหญ่นั้นเรามีหลักอะกีดะห์ของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์บอกว่าไงพี่น้องบอกว่าใครก็ตามที่เขามีบาปใหญ่ติดตัวไป เมื่อเขาตายไปแล้วแปลว่าเขาตายไปในสภาพที่ยังไม่ได้กลับเนื้อกลับตัวบาปใหญ่ติดตัวไป พอถึงวันกิยามะห์อัลลอฮฺตะอาลาหากพระองค์ทรงประสงค์พระองค์ก็จะอภัยแก่เขาแต่ถ้าหากพระองค์ประสงค์ที่จะลงโทษเขาพระองค์ก็จะลงโทษเขาเท่ากับปริมาณของความผิดที่เขากระทำ บาปใหญ่หากว่าไม่ใช่ถึงขั้นชิริกใหญ่นะ หากไม่ถึงขั้นชิริกใหญ่นะพี่น้องนะครับฉะนั้น เขาจะไม่ได้เข้าสวรรค์ตั้งแต่แรกนะครับหากอัลลอฮฺตะอาลาประสงค์ที่จะลงโทษเขาเขาก็จะรับการลงโทษนะครับไม่ในอาลัมบารซักหรือไม่ในทุ่งมะฮชัรในวันกิยามะห์หรือไม่ก็ในนรกนะครับตามความผิดที่เขากระทำยกเว้นเสียแต่ คนที่เขารู้หลักฐานว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ต้องห้ามอัลลอฮ์ห้ามรอซูลห้ามรู้ชัดเจนไม่ได้ตีความรู้เข้าใจอย่างชัดเจนแล้วก็บอกว่าทำได้ทำไปเลย แปลว่ารู้ว่าสิ่งนี้อัลลอฮ์ห้ามแต่กลับบอกว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฮาลาลเขากำลังทำให้สิ่งที่ฮาลาลทำให้สิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่ฮาลาลในสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงห้าม นะครับฉะนั้นคนที่ทำลักษณะแบบนี้นั้นเป็นบาปใหญ่และเป็นสิ่งที่ทำให้ตกศาสนานั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าเขาทำเพราะความ สะเพร่าของเขาชอบที่จะนินทาชอบที่จะให้ร้ายคนอื่นนะครับรู้ว่าเป็นบาปแต่ก็ไม่ใช่อยากทำแต่สนุกปาก ใช่ไหมครับสนุกปากเป็นคนที่ติดนิสัยแบบนั้นนะครับนั่นแปลว่า เป็นอันตรายและเป็นบาปใหญ่นะครับหากว่าเขากระทำโดยที่เขาไม่ได้กลับเนื้อกลับตัวเนี่ยวันกิยามะฮ์เนี่ยอันตรายมากๆนะครับมีหะดีษอีกบทหนึ่งพี่น้อง ท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินผ่านไป ยังกุโบร์สองหลุม รอซูลเดินผ่านกุโบร์สองหลุมพี่น้องมะเราะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะลากอบรอยน์ นะครับแต่ละรอซูลก็พูดบอกว่าอินนะฮุมาละยุอัซซะบานท่านรอซูลบอกบรรดาซอฮาบะห์บอกว่านี่พวกเจ้ารู้ไหมว่ากุโบร์สองหลุมเนี่ย พวกเขากำลังถูกลงโทษอยู่ วะมายุอัซซะบานิฟีกะบีรซึ่งสิ่งที่พวกเขาถูกลงโทษเนี่ย ผู้คนเนี่ยคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ หลุมสองหลุมคนสองคนที่กำลังถูกลงโทษเนี่ย สิ่งที่ทำให้เขาได้รับการลงโทษเนี่ยผู้คนส่วนใหญ่นะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่ นี่คือความหมายที่หนึ่ง ความหมายที่สองบรรดาอุลามะบอกคำพูดที่ท่านรอซูลพูดเช่นนี้หมายถึงอะไรหมายถึงการละทิ้งความผิดทั้งสองอย่างนี้น่ะไม่ใช่เรื่องยากเย็น ไม่ใช่เรื่องยากเย็นที่เขาจะละทิ้ง ฉะนั้นเขาทำอะไรพี่น้องท่านรอซูลบอกอัมมาฮาดาฟะกานะลายัสตะติรุมินบาวลิฮิท่านรอซูลบอกคนแรกเนี่ยหลุมแรกเนี่ย สาเหตุที่ทำให้เขาได้รับการลงโทษนั่นน่ะก็เพราะว่าเวลาที่เขาปัสสาวะเขาไม่ได้ปิดบังเอาเราะห์ของเขาขณะปัสสาวะ ขณะขับถ่ายขณะปลดทุกข์เนี่ยเขาไม่ได้ปิดบังเอาเราะห์แปลว่าเขาปัสสาวะในที่ที่คนสามารถมองเห็นได้ ใช่ไหมครับนี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาได้รับการลงโทษ ว่าอัมมาฮาดาฟะกานะยัมชีบินนามีมะส่วนอีกหลุมหนึ่งเนี่ยท่านรอซูลบอกคนคนนี้เขาเป็นคนที่จะชอบนินทาให้ร้ายคนอื่นเอาเรื่องคนนี้ไปเล่าคนนั้นเอาเรื่องคนนั้นมาเล่าคนนี้จนทำให้คนสองคนเกิดความบาดหมางเกิดความเข้าใจผิดต่อกันและเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างคนสองคนระหว่างคนสองกลุ่ม ใช่ไหมครับฉะนั้นท่านรอซูลบอกคนคนนี้มีลักษณะนิสัยแบบนี้เมื่อเขามีชีวิตอยู่บนดุนยา และท่านรอซูลบอกเขากำลังได้รับการลงโทษท่านรอซูลจึงซุมมาดะอาบิอาซีบินรัตบินฟะชักกะฮูบิษนัยนิ ท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสบอกท่านรอซูลจึงบอกให้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเอาก้านอินทผลัมมากิ่งหนึ่งอินทผลัมมากิ่งหนึ่ง นะครับที่ยังสดนะบิอาซีบินรัตบินแปลว่ายังสดอยู่นะพี่น้องจำให้ดีนะยังสดอยู่และท่านรอซูลก็แบ่งครึ่งออกเป็นสองชิ้น ฟะกรซะอะลาฮาดาวาฮิดันวะอะลาฮาดาวาฮิดันแล้วก็ปักไปบนหลุมเนี่ยหนึ่งกิ่งและอีกครึ่งหนึ่งก็ปักไว้บนอีกหลุมหนึ่ง นะแปลว่าท่านรอซูลปักทั้งสองหลุมนั้นซุมมะกอละและท่านรอซูลก็กล่าวบอกว่าละอัลละฮูยุคัฟฟัฟอันฮุมามาลัมยัยบะซา หวังว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะลด จะผ่อนผัน จะผ่อนการลงโทษให้กับคนสองคนนี้ จนกว่ากิ่งอินทผลัมทั้งสองกิ่งนี้มันจะแห้ง ใช่ไหมครับจนกว่ามันจะแห้งฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายกันนะครับสิ่งที่จะรับประโยชน์จากสองหะดีษบทนี้ หะดีษทั้งสองบทพี่น้องท่านรอซูลบอกให้เรารู้ว่าอันนามีมะคือการที่นำคำพูดนินทาให้ร้ายคนกลุ่มหนึ่งไปเล่าคนกลุ่มหนึ่งคนกลุ่มหนึ่งมาเล่ากลุ่มหนึ่งสองคนทะเลาะกันสองกลุ่มเกิดความบาดหมางกันการกระทำในลักษณะเช่นนี้เป็นสิ่งที่ต้องห้ามสองเป็นบาปใหญ่และเป็นสิ่งที่จะทำให้ได้รับกับความเสื่อมเสียทั้งในชุมชนทั้งในครอบครัวในสังคมในชุมชนนะครับสร้างความบาดหมางสร้างการทะเลาะสร้างความ ทะเลาะเบาะแว้งนะครับสร้างความโกรธเคืองกันให้เกิดขึ้นในคนในสังคมในชุมชน ประการที่สองท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายท่านรอซูลบอกว่าคนที่นินทาในลักษณะเช่นนี้เขาจะไม่ได้เข้าสวรรค์ใช่ไหมหมายถึงเขาจะไม่ได้เข้าสวรรค์กับคนที่ได้รับชัยชนะในกลุ่มแรก ใช่ไหมครับจนกว่าเขาจะได้รับการ ลดโทษลงโทษจนกระทั่งว่าความผิดของเขาหมดไปหรือเขาได้รับการอภัยในวันกิยามะห์นะครับ ประการที่สามหะดีษบทที่สามเป็นหะดีษที่ท่านรอซูลยืนยันบอกให้เรารู้ว่าการลงโทษในหลุมฝังศพนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงและมนุษย์นะครับเวลาที่นอนอยู่ในหลุมฝังศพเขาจะได้รับความสุขนะครับอัลเลาะห์ตะอาลาจะประทานความสุขให้แก่เขาในหลุมฝังศพอัลเลาะห์ตะอาลาจะเปิดประตูให้แก่เขาไปเห็นสวรรค์เห็นที่พักของเขาในสวรรค์จนกระทั่งว่ากลิ่นไอความเย็นของสวรรค์เนี่ยพัดโชยเข้ามาในหลุมฝังศพและเช่นเดียวกันในหลุมฝังศพมีการลงโทษคนที่ฝ่าฝืนคนที่ทำความผิดที่ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์และรอซูลใช่ไหมครับตามหะดีษที่ท่านรอซูลได้บอกเอาไว้ในหลายต่อหลายบทและหนึ่งในสิ่งที่จะทำให้ได้รับการลงโทษในหลุมฝังศพนั่นก็คืออันนามีมะและการปัสสาวะโดยที่ไม่ปิดเอาเราะห์นั่นเองนะครับ ประการที่4นะครับในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลบอกให้รู้ว่าเวลาที่ปิดเวลาที่ปัสสาวะจำเป็นจะต้องปิดเอาเราะห์หรืออุจจาระจำเป็นจะต้องปิดเอาเราะห์ให้มิดชิดห้ามมิให้ผู้ใดเห็นนะครับแต่ถ้าหากว่าปัจจุบันนี้บ้านเรานะมีห้องน้ำพี่น้องไม่มีใครเห็นอยู่แล้วอัลฮัมดุลิลละห์แต่เวลาที่เราไปเข้าห้องน้ำไปเดินทางพี่น้องระหว่างทางไม่มีห้องน้ำฉะนั้นเวลาที่เราจะปัสสาวะหรือจะขับถ่ายในที่โล่งเนี่ยเราจะต้องเดินไปให้พ้นให้ไกลคนไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นะครับประการที่3หากเวลาที่เราเข้าห้องน้ำสาธารณะนะครับห้องน้ำสาธารณะในที่นี้หมายถึงที่ยืนฉี่สำหรับผู้ชายนั่นน่ะคือสิ่งที่อันตรายนะครับเพราะนั่นน่ะเวลาที่คนไปยืนปัสสาวะตรงนั้นเนี่ยเอาเราะมันสามารถที่จะเปิดเห็นนะครับเปิดโดยที่คนอื่นเดินผ่านไปผ่านมาอาจจะหันมามองแล้วอาจจะเห็นเอาเราะได้และนั่นเป็นอันตราย2การยืนปัสสาวะในลักษณะเช่นนั้นในที่สาธารณะนั้นห้องน้ำสาธารณะเช่นนั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเพราะนั่นจะทำให้ปัสสาวะที่กระเด็นที่ฉี่ไปแล้วมันกระเด็นกระดอนเข้ามา การยืนปัสสาวะสำหรับผู้ชายนั้นเป็นสิ่งที่อนุญาตให้กระทำได้โดยที่มีเงื่อนไขว่าหนึ่งเขามั่นใจว่าฉี่ไปแล้วมันจะไม่กระเด็นกระดอนมาโดน ใช่ไหมครับหากว่าฉี่ไปแล้วเนี่ยเป็นพื้นที่แข็งเนี่ยมันกระเด็นกระดอนมาโดนแปลว่าอะไรแปลว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเป็นบาปใหญ่นะครับหรือไม่ปัสสาวะในลักษณะเช่นนั้นมีคนอื่นเห็นเอาหรอ ใช่ไหมครับคราวนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายพี่น้องฟังหะดีษบทนี้และพี่น้องนึกให้ดีนะครับการปัสสาวะการขับถ่ายเนี่ยเป็นเหตุที่จำเป็นที่เราจะต้องขับถ่ายใช่ไหมฉะนั้นในเหตุที่จำเป็นที่เราจะต้องขับถ่ายเนี่ยการที่เราขับถ่ายหรือปัสสาวะโดยที่เราเปิดเอาเราะให้คนอื่นเห็นนะยังเป็นบาปใหญ่เลย แต่ถ้าหากว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเขาเลือกที่จะเปิดเอาเราะของเขาเองเนี่ย สตรีเปิดผมหรือแต่งกายรัดรูปให้คนอื่นเห็นเอาเราะหรือผู้ชายเปิดเอาเราะให้คนอื่นเห็นเนี่ย นะครับไม่ในเหตุที่มีความจำเป็นน่ะ จำเป็น ยังมีผลร้ายเลยแล้วไอเหตุที่เราไม่มีเหตุเลยนะเปิดเอาเราะของเรานะนั่นยิ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังเพราะมันคือความผิดที่เลวร้ายมากๆนะครับ ประการถัดมาถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับ ในหะดีษบทนี้ สอนให้เรารู้ถึงความ มีเมตตา ความเอ็นดูเมตตาความสงสารของท่านรอซูลที่มีต่อบรรดาผู้ศรัทธาต่อซอฮาบะห์ของท่านพอท่านรอซูลเห็นว่าซอฮาบะห์สองคนนั้นนะได้รับการลงโทษนะด้วยความรักที่ท่านรอซูลมีต่อซอฮาบะห์ด้วยความเมตตาที่ท่านรอซูลมีต่อซอฮาบะห์เนี่ยท่านรอซูลทำไมพี่น้องท่านรอซูล ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยลดโทษให้คนสองคนนั้นนะครับแล้วก็เอากิ่งอินทผลัมมาปักไว้ที่หลุมกุโบร์นั้นและในหะดีษบทนี้ก็ไม่ได้มีบทบัญญัติให้ใครหรือผู้ใด ที่จะกระทำในลักษณะเหมือนกับท่านรอซูลนะครับเพราะว่าหนึ่งการกระทำนี้ของท่านรอซูลนั้นเป็นคุซูซียะห์เป็นคุณลักษณะเฉพาะเป็นการงานเฉพาะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะอัลลอฮฺตะอาลาให้ท่านรอซูลนั้นได้รับรู้ว่าคนสองคนได้รับการลงโทษและเราล่ะพี่น้องเรารู้หรือพี่น้องเรากำลังถูกลงโทษหรือได้รับในสิ่งที่ดีงามใช่ไหมครับเราไม่รู้สองการที่ท่านรอซูลเอากิ่งอินทผลัมไปปักนะคนยุคบ้านเราเนี่ยพี่น้องเอาไม่ได้เอาอินทผลัมอย่างเดียวนะเอาลั่นทมต้นอะไรพี่น้องต้นลั่นทมน่ะ ลีลาวดีน่ะไปปักเลยแล้วไม่ใช่ปักเพราะเจตนารมณ์ปักอะไรนะหนึ่งปักให้เป็นร่มเงาเลยบางคนบอกว่าอะไรให้มันโตขึ้นคนที่อยู่นอนข้างล่างจะได้ร่มเงาไม่เกี่ยวเลยพี่น้อง บางคนคิดว่านั่นนะคือการอภัยโทษโดยการปักกิ่งไม้ไม่ใช่ นั่นไม่ใช่เป็นเพราะกิ่งไม้ใช่ไหมครับแต่นั่นเป็นเพราะว่าท่านรอซูลเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ท่านรอซูลได้รับรู้แต่อัลลอฮฺตะอาลาก็ให้ท่านรอซูลทำไมพี่น้องรับดุอาของท่านรอซูลเพราะท่านรอซูลขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้อัลลอฮฺตะอาลาอภัยขออัลลอฮฺตะอาลาลด การลงโทษให้แก่คนสองคนนี้นะครับโดยที่ท่านรอซูลเอากิ่งไม้ไปปักเนี่ยแล้วท่านรอซูลบอกว่าตราบใดที่กิ่งไม้ทั้งสองกิ่งนี้ยังไม่แห้งแปลว่าสองกิ่งนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการลดโทษเลย ใช่ไหมสองกิ่งนี้อินทผลัมสองก้านไม่ได้เป็นสิ่งที่จะเป็นการลดโทษให้แก่คนสองคน แต่อัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ตะอาลาให้ลดโทษให้แก่คนสองคนตราบใดที่กิ่งไม้คือระยะเวลาที่กิ่งไม้ยังไม่แห้ง ถ้ากิ่งไม้แห้งแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะลงโทษตามการลงโทษปกติแต่ท่านรอซูลขอนี่เป็นชะฟาอะห์เฉพาะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นเราเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเอากิ่งไม้มาปักแล้วก็คิดว่าอัลลอฮ์ตะอาลาลดโทษหน้าที่ของเราคือขอดุอานะครับขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ตะอาลาลดโทษให้แก่เขาส่วนการกระทำในลักษณะเช่นนี้เป็นคุซูซียะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะหลังจากนั้นท่านรอซูลไม่เคยทำอีกสองคุลาฟารอชิดีนท่านอบูบักรอุมัรอุสมานท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุมไม่เคยปฏิบัตินะครับแม้กระทั่งว่าอิหม่ามทั้งสี่เองก็ไม่เคยปฏิบัติในลักษณะของการกระทำดังกล่าวฉะนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาพวกเราและคุ้มครองพวกเราและปกป้องพวกเราให้พ้นจากการลงโทษทั้งดุนยาและหลุมฝังศพและในอาคิเราะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม